สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับอาหาร clean food กันนะคะ อาหาร clean food คืออะไรและมีวิธีการกินอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ อาหารคลีนคืออะไรนะคะ clean food คือการกินอาหารที่ลดกระบวนการในการผลิตนะคะ ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดเครื่องปรุง ลดเปรี้ยว เค็ม หวาน หรือลดอาหารหมักดองนะคะ โดยเลือกแต่สารอาหารที่ร่างกายต้องการเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันนั่นเองค่ะ ค่ะ หากใครที่ต้องการทานอาหารคลีนนะคะ จะมีวิธีการทานอาหารคลีนอย่างไรได้บ้างนะคะ มาดูในส่วนของโปรตีนนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนจากปลา ไก่ ไข่นะคะ แล้วก็ควรงดอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะ อย่างเช่นไส้กรอกโดยต้องไม่เน้นการทอดที่ใช้น้ำมันมากๆนะคะ แต่อาจจะใช้เป็นการต้มหรือการย่างไฟอ่อนๆ หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องทอดก็ให้ทอดด้วยกระทะเทฟลอน แล้วก็ใส่น้ำมันให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็อาจจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ควรเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ อย่างเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีต หรือจะเป็นน้ำตาลจากผลไม้ที่ให้ไฟเบอร์สูงๆนะคะ อย่างเช่นแอปเปิลหรือเบอร์รี่ต่างๆก็ได้ค่ะ ในส่วนของไขมันนะคะ ก็จะเป็นไขมันจากปลาทะเลน้ำลึก หรือไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเช่นน้ำมันมะกอก โดยไขมันเนี่ยจะเน้นบริโภคเพียงแต่น้อยนะคะ เพื่อให้ดูดซึมสารอาหารได้อย่างครบถ้วน และเน้นบริโภคไขมันดีเท่านั้นนะคะ เป็นหลัก เพราะไขมันที่มันไม่ดีเนี่ยอาจส่งผลให้คอเลสเตอรอลในร่างกายสูงได้นะคะและสุดท้ายนะคะก็คือควรงดขนมขบเคี้ยวที่เน้นประเภทคาร์บและโซเดียมสูงๆนะคะ อาจจะกินประเภทถั่วหรือเมล็ดพืชที่ไม่โรยเกลือแทนนะคะ ส่วนการกินผักและผลไม้ก็จะเน้นผักสดหรือผลไม้สด หรือผ่านการปรุงแต่งที่น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะคะ แล้วการกินคลีนดีอย่างไร มีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายนะคะ อาหารคลีนนะคะจะทำให้หุ่นดีลดน้ำหนักได้ สามารถฟิตหุ่นได้ บอกลาไขมันที่เป็นไขมันส่วนเกินในร่างกายนะคะ อาหารคลีนคืออาหารลดน้ำหนักชั้นยอดนะคะ เพียงเลือกกินไขมันดีและคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสม กินผักกินผลไม้นะคะ ก็จะช่วยลดพุงลดไขมันส่วนเกินตามต้นแขนต้นขาได้อย่างดีนะคะ ถือเป็นการลดความอ้วนด้วยตัวเองที่ง่ายแล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ อันที่2นะคะ อาหารคลีนก็สามารถช่วยชะลอวัยได้นะคะ ลบเลือนริ้วรอย แล้วก็ลดอาการเสื่อมของ สุขภาพร่างกายหรือเสื่อมของสมองได้นะคะอาหารคลีนเนี่ยมีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะลดปัญหาร่างกายเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรรวมถึงกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะและช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งมากขึ้นนะคะและตัวสุดท้ายนะคะอาหารคลีนก็สามารถช่วยให้เราห่างไกลโรคมะเร็งได้นะคะโดยอาหารคลีนเนี่ยก็เป็นอาหารต้านมะเร็งชั้นเยี่ยมเลยนะคะเพราะว่ามีกากใยอาหารค่อนข้างสูงนะคะที่สำคัญก็ช่วยเสริมสร้างนะคะสารต้านอนุมูลอิสระลดสารก่อมะเร็งต่างๆนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้นะคะเพราะว่าระบบขับถ่ายเราดีใช่ไหมคะก็จะทำให้เราหลีกเลี่ยงมะเร็งลำไส้ได้นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเริ่มอยากทานคลีนกันบ้างแล้วใช่ไหมคะที่เรามาดูหลักการเบื้องต้นในการกินอาหารคลีนที่ถูกต้องกันนะคะอันดับแรกเลยก็คือต้องทานให้ครบ5หมู่นะคะโดยเน้นไปที่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันดีนะคะและอาหารที่ปรุงเนี่ยจะต้องไม่ปรุงมากจนเกินไปนะคะเลี่ยงการทอดอบนะคะขนมหวานที่มีน้ำตาลสูงๆนะคะเลือกโปรตีนที่ไม่ติดมันเลือกทานแต่ข้าวกล้องหรือข้าวที่ไม่ขัดสี ไขมันดีนะคะก็อย่างเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวถั่วหรือปลาทะเล เลือกทานอาหารที่มีไฟเบอร์ทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะคะหลักสำคัญคือเลือกผักที่ไม่หวานจัดแล้วก็ต้องเป็นผักที่ไม่ผ่านกระบวนการหมักหรือดองนะคะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็รับประทานหวานเค็มอย่างพอดีไม่มากจนเกินไปนะคะและที่สำคัญต้องมีการคำนวณปริมาณแคลอรี่ต่อวันนะคะและสุดท้ายเลยที่สำคัญมากที่สุดนะคะนั่นก็คือต้องดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อยวันละ 2-4 ลิตรนะคะ ค่ะสิ่งสำคัญสำหรับคนที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นทานอาหารคลีนนะคะนั่นก็คือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่าถึงกับตัดขาดอาหารบางประเภทที่เรารู้สึกว่าเราชอบหรือที่เราโปรดปรานนะคะเพียงแค่ลดปริมาณให้มันน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะเริ่มคุ้นชินกับอาหารประเภทอาหารคลีนมากขึ้นแล้วก็การลดอาหารปกติอย่างฉับพลันเพื่อเปลี่ยนไปทานอาหารเพื่อสุขภาพแบบทันทีทันใดเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียนะคะต่อร่างกายแล้วก็ทำให้เราย้อนกลับมารู้สึกว่าเราไม่อยากจะทานแล้วนะคะอย่างเช่นทำให้เรารู้สึกไม่มีแรงหิวง่ายมีอาการหงุดหงิดตลอดเวลานะคะจะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยแย่ลงไปนะคะซึ่งนั่นก็ไม่ใช่การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างแน่นอนเลยนะคะนอกจากการรับประทานอาหารคลีนแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้มีสุขภาพดีก็ต้องอย่าลืมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีการควบคุมอารมณ์ไม่หมกมุ่นไม่ให้เกิดความเครียดนะคะสุขภาพเราก็จะดีไปด้วยนั่นเองค่ะ